จ้าพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า กับช่องสุดใจพากินพาเลาะค่ะ นี่พากินข้าวค่ะพี่น้อง ตำแตงปิ้งปลาค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า กินอยู่สวนยางนี่แหละพี่น้อง กินอยู่นาโคก มานั่งมานอนท่ากรีดยางค่ะพี่น้อง ฝนตก ท่าให้หน้ายางแห้ง หน้ายางบ่แห้งก็บ่ได้กรีดแล้วพี่น้องเอ้ย ฝูงบินต่ำก็หลายๆ กินอยู่สวนนี่ค่ะพี่น้อง กินอยู่เถียงนานี่ค่ะ อยู่สวนยางนี่ค่ะ <coughs> กินกับพ่อบ้านนี่แหละจ้า มารอกรีดยางค่ะมื้อนี้ บ่ แจ่วกะปิ ปิ้งปลาฮ้อนๆ เลยค่ะพี่น้อง กำลังออกจากไฟพอดี ขอตัวกินข้าวกันเด้อค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ ในคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ